นี่คือเรื่องราวที่สะท้อนปัญหาใหญ่เกี่ยวกับความปลอดภัยและสวัสดิภาพสัตว์ในสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ที่หลายคนอาจไม่เคยเห็นมาก่อน เปิดภาพ ห้า เจ้าสิงโตในกรงที่ถูกกักขังหลังเกิดเหตุการณ์น่าสลดใจที่สิงโตฝูงหนึ่งรุมทำร้ายเจ้าหน้าที่จนเสียชีวิต เรื่องราวนี้สะท้อนอะไรบ้าง และมีการจัดการอย่างไรหลังเกิดเหตุ มาดูกัน วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช อุทยาน ประกาศคำสั่งให้ซาฟารีเวิลด์หยุดให้บริการในโซนสัตว์ดุร้าย หรือซาฟารีพาร์คเป็นการชั่วคราวทันที โดยเหตุผลมาจากการตรวจพบว่ามาตรการความปลอดภัยและสวัสดิภาพสัตว์ในสวนสัตว์ยังไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่ควรจะเป็นมีข้อผิดพลาดหลายจุดที่ต้องได้รับการแก้ไขภายใน สามสิบ วันเพื่อป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่อาจเกิดขึ้นอีกในอนาคต นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ เผยว่าหลังจากเกิดเหตุสิงโตขย่ำเจ้าหน้าที่จนเสียชีวิตทางกรมได้ส่งเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญหลายหน่วยงานเข้าตรวจสอบทันที โดยพบจุดบกพร่องในหลายด้านทั้งเรื่องพื้นที่กรงสัตว์ระบบความปลอดภัยรวมไปถึงการดูแลสัตว์เลี้ยงในสวนสัตว์ ซึ่งทั้งหมดนี้จำเป็นต้องเร่งปรับปรุงแก้ไขอย่างจริงจังภายในเวลาที่กำหนด ในการตรวจสอบวันที่ สิบเอ็ด กันยายนเวลาบ่ายโมงมีทีม เจ้าหน้าที่รวมถึงนางใกล้รุ่งพูนผล ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการอนุรักษ์สัตว์ป่านายสดุดีพันธ์ภักดีผู้อำนวยการกองคุ้มครองพันธุ์สัตว์นายธานีวงศ์นาคผู้อำนวยการส่วนคุ้มครองสัตว์ป่าและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่พร้อมกับนายอนุวัฒน์วัฒนานาเศรษฐ์ผู้ช่วยผู้จัดการสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ที่นำตรวจสอบพื้นที่ เหตุการณ์ที่ทำให้เกิดการตรวจสอบนี้คือวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิงโต ห้า ตัวในฝูงทั้งหมด เจ็ด ตัวได้รุมทำร้ายเจ้าหน้าที่ดูแลสัตว์จนเสียชีวิตตัวแรกที่โจมตีชื่อ ทรัมป์ สิงโตเพศผู้รวมถึงสิงโตอีกสี่ตัวชื่อ ไบร์ท เพศผู้ อ้อน เพศเมีย อ้าย เพศเมีย และ ยาว เพศเมีย โดยสิงโตเหล่านี้มีอายุราว สิบ ปีหลังเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ได้กักขังสิงโตทั้งห้าไว้ในกรงแยกตามเพศเพื่อสังเกตพฤติกรรมอย่างละเอียด หากไม่พบการปรับเปลี่ยนในทางบวกสวนสัตว์อาจตัดสินใจย้ายสิงโตเหล่านี้ไปยังพื้นที่ดูแลที่จังหวัดปราจีนบุรีและนำสิงโตชุดใหม่เข้ามาแทนที่ นอกจากนี้ยังพบว่ากรงของสิงโตและเสือรวมหกกรงมีห้ากรงที่ต้องมีการปรับปรุงเช่นพื้นกรงที่มีน้ำขังต้องแก้ไขประตูล็อกต้องแข็งแรงขึ้นและตาข่ายกรงต้องปราศจากสนิมที่สำคัญคือเรื่องความปลอดภัยที่สวนสัตว์ต้องเร่งแก้ไขเช่นรั้วกั้นรอบโซนสัตว์ดุร้ายที่สูง สาม เมตรนั้นมีส่วนที่เสียหายหลายจุดต้องซ่อมแซมและทำให้รั้วมีความสูงเสมอกันรวมทั้งเสริมคานล่างเพื่อป้องกันสัตว์ขุดดินหนีออกไปนอกจากนั้นยังต้องตัดวัชพืชบริเวณแนวรั้วเพื่อป้องกันสัตว์ปีนหนีและช่วยให้เจ้าหน้าที่ดูแลรักษาได้สะดวกขึ้น ด้านป้ายเตือนที่ติดตั้งอยู่ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษยังใช้ถ้อยคำที่น่าจะเข้มงวดและกระชับกว่านี้ได้รวมถึงแนะนำให้เพิ่มจำนวนป้ายเตือนมากขึ้นและควรมีหมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉินชัดเจนเพื่อเพิ่มความระมัดระวังของผู้เข้าชมและเจ้าหน้าที่